สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกวินจงจารุพงศ์ครับ
ผม Kawin Worrasangasilpa ครับ วันนี้เราจะมา present โปรเจกต์วิชา Hardware Synthesis Lab ครับ
ซึ่งโปรเจกต์ที่เราต้องทำก็คือ รถวิ่งตามเส้นครับ สำหรับอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ครับ ล้อและมอเตอร์ของทางด้านซ้ายและขวา และมีล้อเสริมอยู่ข้างหน้าครับ อ่า แล้วก็มีแผ่นโครงรถสามแผ่นซึ่งสามารถประกอบกันได้ครับ มีรางถ่านและถ่าน เอ เอ จำนวนสี่ก้อนครับ
ในนี้มีสาม โอเคสี่ก้อนแล้วครับ
ก็แล้วก็มีบอร์ดกับสายไฟครับ อีกสายไฟจำนวนมากครับ มี แอล อี ดี และตัวต้านทานอย่างละสองตัวครับ อ่า แล้วก็มี H-bit หนึ่งตัว สีดำๆอะครับ
เห็นไหมครับ อืม เห็นปิด
แล้วก็มีเซ็นเซอร์อินฟราเรดสามตัวครับ
เซนเซอร์อินฟราเรดสำหรับวิธีการต่อวงจรนะครับของของรถคันนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนหลายๆส่วนประกอบกัน ก็คือในส่วนของไฟเข้ารถ ในส่วนของลำโพงที่จะที่จะต้องดังตอนเริ่มกับตอนหยุด แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ที่จะทำการประเมินผลว่าตอนนี้เราซ้ายไปหรือขวาไปหรือว่าตรงดีแล้ว แล้วก็ส่วนของล้อในการวิ่ง ซึ่งจะเชื่อมโยงกับส่วนของ แอล อี ดี ในการแสดงผลว่าล้อนี้ขยับอยู่หรือเปล่าครับในส่วนของลำโพงกับส่วนของเซ็นเซอร์นะครับผมจะไม่ขอพูดในรายละเอียดในที่นี้ เพราะว่าลำโพงกับเซ็นเซอร์เนี่ยเราได้ทำกันมาในแลบแล้วถึงถึงสองแลบนะครับ ส่วนของถ่านส่วนของถ่านหรือไฟที่เข้าเนี่ยครับก็จะต้องต่อสีนะครับผมผมเอาออกไว้เพื่อให้รถไม่ได้วิ่งตอนนี้ ทีนี้ถ้ามันต่อสีปุ๊บแล้วก็เอาเอาไฟเอาไฟมาเข้าในบอร์ดครับ มันจะมีพอร์ตพอร์ต in อยู่ ซึ่งจริงเราต้องใช้ ห้า โวลต์ แต่ผมพบว่า หก โวลต์ก็ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะอธิบายตอนหลังอีกทีนึงว่าทำไมกลุ่มเราถึงไม่ใช้ ห้า โวลต์กันครับมาถึงในส่วนที่สำคัญที่สุดของวงจรของวงจรทั้งหมดนี้ในรถนี้ก็คือส่วนของการวิ่งของรถซึ่งต้องใช้ด้วย H-bridge ครับก็ขอให้มาดูรายละเอียดกันในจอเลยครับครับผม H-bridge นะครับจะมี สิบหก ขาด้วยกันครับ ซึ่งดูแล้วค่อนข้างจะสมมาตรของสองข้างนี้ก็ค่อนข้างจะใช้คล้ายๆกัน มีอยู่ สองอย่างที่ต่างก็คือ Enable กับ วี ซี ซี ครับ สำหรับ วี ซี ซี ของของวงจรทางด้านขวานะครับ คือ คือ สิบหก คือพอร์ต สิบหก เนี่ยครับ ส่วน วี ซี ซี ของวงจรทางด้านซ้ายคือ แปด เนี่ย แต่ enable ของวงจรของวงจรทางด้าน ขวานะครับคือ เก้า วงจรทางด้านซ้ายคือ หนึ่ง จะเห็นว่ามันสลับบนล่างกันอยู่เท่านั้นเองครับ ไม่ได้ต่างมาก แล้วก็ พอร์ต สิบสอง สิบสาม แล้วก็พอร์ต สี่ ห้า เนี่ยให้ต่อ ground ไว้ เสมอ ดังนั้นกลุ่มเราก็เลยเลือกให้ บนสุดกับล่างสุดต่อกับหกโวลต์ไปเลยครับ แล้วก็ตรงกลางต่อ ground กับบอร์ดไว้ครับ ส่วน ส่วนตรง สิบห้า สอง เจ็ด แล้วก็ สิบ เนี่ยครับ จะทำการต่อ Input จากบอร์ดนะครับ Input จากบอร์ดก็คือเป็นพอร์ต พี บี สัก พี บี หนึ่งครับ ซึ่งในกลุ่มเราเลือกที่จะใช้ พี บี หนึ่งถึงสี่ ครับ ก็คือ หนึ่ง สอง อยู่คู่กัน แล้วก็ สาม สี่ อยู่คู่กัน ซึ่งการวิ่งนะครับ ก็ถ้าเราไล่วงจรดีๆนะครับ จะรู้ว่าถ้าเราเซตให้มันมีค่าเท่ากัน จะจะเป็น low เหมือนกันหรือ high เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะไม่จะไม่มีไฟผ่าน จะไม่หมุน ล้อจะไม่หมุน แต่ถ้าเราเซตอันนึงเป็น low อันนึงเป็น high ล้อจะหมุน เราไม่ได้ลงลึกไปถึงขั้นที่ว่า อันนี้ต้องเป็น low นะ อันนี้ต้องเป็น high นะ ถึงจะหมุนตามเข็มหมุนทวนเข็ม แต่เราลองทดลองดูเลยครับ ตามตรงว่าว่าว่าเราใส่ low อันนึง high อันนึง แล้วหมุนด้านไหน ก็เราก็จำไว้ว่าหมุนด้านไหน แล้วก็ low อันนึง high อันนึงก็หมุนด้านไหน แต่ก็ในส่วนนี้ในส่วนนี้ก็คือจะจะเห็นว่ามันดูค่อนข้างจะสมมาตรกัน เช่นอันนี้เป็น high high low low นะครับ ล้อก็จะหมุนไปทางเดียวกัน ล้อก็จะหมุนทวนเข็มเหมือนกัน หรือตามเข็มเหมือนกัน แต่ว่า แผนภาพกลับมาที่รถนะครับ ก็ ในส่วนของล้อเนี่ยครับ เราจะสังเกตว่ามอเตอร์ครับ มอเตอร์ครับจะต่อสลับด้านกัน มอเตอร์อันนี้จะวางไขว้กับมอเตอร์อีกด้านหนึ่ง ดังนั้น ดังนั้นในขณะที่ในขณะที่พอร์ตเนี่ยครับ ในขณะที่พอร์ตที่ต่อกับ H-bridge เนี่ยครับ มันดูสมมาตรกันอยู่ใช่ไหมครับ แต่มอเตอร์มันไขว้กัน ผมก็เลยให้อันนี้ไขว้ไปข้างล่าง อันนี้ไขว้อยู่ข้างบน อันนี้ไขว้อยู่ข้างบน อันนี้ไขว้อยู่ข้างล่างแทน ก็คือก็คือแค่แค่ทำแค่ทำเอ่อต่อกับมอเตอร์ให้มันไขว้กันเท่านั้นเองครับ จากนั้น ลองมาดูที่พอร์ตที่เราใช้นะครับ พอร์ตที่เราใช้นะครับ คือพอร์ตแถวนี้ก็คือพอร์ตศูนย์ถึงสี่ พี บี ศูนย์ถึงสี่นะครับ ซึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างที่บอกก็คือต่อรถ ส่วนศูนย์เนี่ยต่อกับลำโพงครับ ก็คือเป็นตัวแสดงเสียง แต่ทีนี้จะเห็นว่า ถ้า high ถ้า มันมีมันจะมีพอร์ตที่ high ปุ๊บ แล้วก็อันหนึ่ง low จะทำให้ล้อหมุนใช่ไหมครับ เราก็ดูว่าถ้ามันหมุนไปข้างหน้าเมื่อไหร่ เราก็เอาพอร์ต high นั้นนะ ไปต่อกับ แอล อี ดี เลยครับ เวลามันหมุนหน้าไฟจะได้แสดงผลเลยไม่ต้องใช้อีกพอร์ตหนึ่งเวลาเราสั่งโดยอัตโนมัติสองข้างก็ทำเหมือนกันครับ เท่านี้เราก็จะได้รถที่พอล้อหมุนข้างหน้า ไฟข้างนี้ติด ล้อนี้หมุนข้างหน้า ไฟข้างนี้ก็ติด ครับผม ต่อไปจะมาอธิบายการวิ่งของรถนะครับ ว่าเราคิดกันยังไงให้มันวิ่งยังไง ถึงจะแท็กเส้นได้ ด้านนี้คือหน้ารถนะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ข้างหน้ารถเลย ส่วนอันนี้คือล้อซ้ายนะครับ อันนี้คือล้อขวา ดังนั้นก็ต้อง เอ่อพลิกนิดนึงพลิกความเข้าใจนิดนึง เพราะว่าเราจะถ่ายจากหน้ารถจะได้อธิบายง่ายกว่า ก็ขั้นแรกขอนิยามก่อนนะครับว่า เซ็นเซอร์สามตัวนะครับ ถ้าอ่านได้สีดำหมายถึงหนึ่ง ถ้าอ่านได้สีขาวหมายถึงศูนย์ โอเคนะครับ ถ้าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แปลว่าเจอสีขาวหมดเลย ซึ่งหมายความว่าจบแล้ว หมายความว่าวิ่งเสร็จแล้ว แต่เราจะเอ่อ เรียกว่า ทดสอบไว้ เรียกว่ากันกันกันพลาดไว้ว่าถ้ามันเจอขาวขาวเนี่ย เรายังคิดว่า เอ้ย มันอาจจะหลุดก็ได้ มันอาจจะหลุดจากเส้นก็ได้ อาจจะยังไม่ได้จบก็ได้ เลยให้มันถอยหลังสักนิดนึง แล้วค่อยกลับมาทำอีกรอบ ซึ่งก็จะให้มันโอกาสมันแค่สามพลาดแค่สามครั้งนะครับ ถ้าพลาดครั้งที่สี่จริงๆก็ยอมแพ้ครับ ไม่ไม่ถึงเส้นชัยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ ก็คือเห็นเส้นอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับ ก็จะต้องเลี้ยวไปด้านนี้ ก็ให้ล้อด้านนี้หมุน ล้อด้านนี้ ล้อด้านนี้หมุนถอยหลัง ล้อด้านนี้หมุนหน้าครับ ซึ่งสลับกันก็คือถ้าเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง กับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็ล้อด้านนี้ก็หมุนหน้า ล้อด้านนี้ก็หมุนหลังครับ ส่วนอีกอีกสองกรณีนะครับ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง กับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ก็คือกรณีที่ไม่น่าจะมีอยู่จริง ก็แปลว่ามันน่าจะผิดอะไรสักอย่างครับ ผมก็ให้มันถอยหลังเลยครับ สักนิดหนึ่ง แล้วก็แล้วก็ค่อยเดินหน้ามาสำหรับสำหรับตัวโปรแกรมทั้งหมดนะครับ ก็คือให้มันดังให้เสียงดังก่อนสามครั้ง แล้วก็เข้า loop while เลยครับ เข้า loop while โดยที่ if ไว้เลยว่าถ้ามันเข้ากรณีเมื่อกี้ให้ทำแบบเมื่อกี้ แต่ว่า แต่ว่าให้ delay ไว้ด้วยว่า delay เท่าไหร่ ซึ่งยิ่ง delay น้อยยิ่งละเอียดครับ แต่ถ้าน้อยเกินไปก็จะกลายเป็นว่า เออเราใช้เวลาอ่านเซนเซอร์มีนัยสำคัญมากเกินไป ก็จะก็จะไม่ดี ก็จะต้อง delay อย่างพอดี ซึ่งผม delay ไว้ประมาณ ร้อย millisec ครับ
สำหรับปัญหาที่เราพบนะครับ ก็คือตอนแรกเราให้ด้านนี้เป็นด้านด้านรถนะครับ ซึ่งทำให้เซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังครับ มันมีผลให้ทำให้เวลาเราเจอทางโค้งครับ รถเราจะเลี้ยวไม่ทันครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังครับ ปัญหาถัดมาก็คือปัญหาเรื่องล้อฟรีตัวนี้ครับ ตอนแรกตอนแรกสุดเราขันมันแน่นไปครับ ขันน็อต น็อตตรงนี้ครับ ขันมันแน่นไปทำให้เวลา รถวิ่งครับ ไอ้ตัวนี้มันส่ายได้ไม่ค่อยดีครับ สำหรับปัญหาถัดไปที่เราพบก็คือ ตัวแปลงไฟครับ อ่าซึ่งไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ มันรับมันรับไฟ ห้า โวลต์ครับ เรามีตัวไฟไอตัวแปลงไฟนี้ไว้เพื่อแปลงจาก หก โวลต์เป็น ห้า โวลต์ครับ แต่พอเราไปทำจริงๆครับ ปรากฏว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แปลงเป็น ห้า โวลต์ครับ มันแปลงไปน้อยกว่า ห้า โวลต์ครับ ซึ่งทำให้ไฟมันไม่ค่อยเข้าไปตัวที่ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำให้รถไม่ค่อยวิ่งครับ เออเราเลยแก้ปัญหาด้วยการต่อ หก โวลต์เข้าไปเลยครับ
กดยัง
มันต้องใช้วอลเปเปอร์ของมันหรือเปล่าวะแล้วเนี่ย ไม่ชินเลยวะ มันรี reverse ได้เหรอวะ กลับไปเวอร์ชันเก่า ว่าจริงเหรอ นี่เหรอ อ๋ออ๋อ แต่ภาพการ์ตูนก็ใช้ไม่เป็นเลย ไม่ใช้แล้วมึนหัววะ
อ่าเรามาสรุปผลกันนะครับสำหรับผลที่ได้นะครับคือเราได้ฝึกการดีไซน์ทั้งในการเขียนโปรแกรมครับเพื่อให้โปรแกรมของเราเนี่ยไอ้รถของเราอะทำงานในแบบเรียลไทม์ครับและการต่อวงจรของอุปกรณ์ครับซึ่งมีอุปกรณ์อยู่อย่างจำกัดครับเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างก็มีราคาแพงอยู่เหมือนกันครับ
ทั้งนี้ถ้าเราจะรู้ว่าเราจะดีไซน์อะไรได้ เราก็ต้องรู้ว่าเราทำอะไรได้ก่อน ก็คือเราก็ได้รู้ว่าใน lab เนี่ยครับเราทำอะไรได้บ้าง เช่นการ อ่านค่าอนาล็อก การทำการทำให้ลำโพงมีเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อจะได้เพื่อจะได้รู้ว่าเราจะประยุกต์อะไรได้บ้าง มีขอบเขตแค่ไหน เราก็จะได้รู้ว่า เเวลาทำจริงๆเนี่ยกับที่เราคิดตอนดีไซน์เนี่ยต่างกันยังไงด้วย เช่น เอ้ย เอาล้อเอารถข้างนี้ไว้ข้างหน้าไม่ work รถข้างนี้ไว้ข้างหลังถึง work หรือล้อขันแน่นไปไม่ work ต้องผ่อนหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้เราได้ความรู้ทั้งทั้งจากที่เรียนทางทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติด้วยครับ ก็วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ